และก็ในส่วนของสมาชิก กลุ่มเกษตรกรต่างๆนะฮะรวมทั้ง สหกรณ์ต่างๆขณะนี้ก็เรามีแผนงานในเป็นอย่างไรนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่เรานัดประชุมกัน
104 ตัน เมืองปาน 360 ตันนะครับ แจ้ง ก็เป็นข้อมูลที่นำเสนอไว้นะครับ ช่วงที่ออกมากที่สุดช่วงพฤษภาถึงมิถุนา3 เดือนแล้วพฤษภามิถุนากรกฎาครับ
สภาพปัญหาก็คงจะเป็นเหมือนเช่นปีที่แล้วก็คือในห้วงพฤษภาถึง โครงการที่มีการนำเสนอก็คือการรับซื้อณหน้าโรงงาน แปรรูปนะครับ อันนั้นเป็นโครงการของปีที่กรรมการเนี่ยได้พิจารณาเป็นโครงการ ประมาณ 2556 แล้วก็ประเด็นที่ 2 กระจายผลผลิตไปยังจังหวัดอื่นก็มีการประชุมหารือและมีมติว่า สำหรับในปีนี้นะครับ ซึ่งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สับปะรดจึงมีแนวทางว่า ในช่วงเดือนมีนาคมให้แต่ละหน่วยงานได้ ดำเนินการ แก้รถเพื่อบริโภคผลสด เน้นการกำหนดให้ผลผลิตออกนอกฤดูและสนับสนุนส่วนกลางในการจดทะเบียนผู้ปลูกสับปะรด ว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรและผลิตในจังหวัด โดยสำรวจข้อมูลความต้องการของภาคเอกชนในจังหวัดและจำหน่าย โดยจัดทำเป็นแพ็คชวนซื้อเช่น ราคา 100 บาท 1. ศึกษาและแนะนำให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่น หรือพืชที่รัฐบาลเข้ามาบริหารจัดการ
จำนวน 15,000 ตันเนี่ยขอในเดือนพฤษภา 5,000 ตัน มิถุนา 5,000 ตัน แล้วก็กรกฎา 5,000 ตัน เป็นเรื่องของกลไกตลาดนะครับทีนี้ทางผู้นำทั้งพ่อกำนันท่านผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ท่านนายกนะครับ ก็ได้ประชุมนะครับในระดับตำบลเรียบร้อยแล้ว
พวกเราคิดก็คือต้องคิดช่วยตัวเราเองก่อน นะฮะผมถึงให้ท้องถิ่นต่างๆมานะ แล้วก็ผมดูแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่า นะครับ ไม่มันจะได้มีหลายกิจกรรมไงก็คืออันที่หนึ่งก็คือเอาอาหารเอามาเป็นอาหารสัตว์ส่วนน้ำที่เหลือเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักหรืออะไรต่างๆใช่ไหมฮะ ก็ในส่วนนี้ก็ ไม่ทราบที่ประชุมมีความเห็นยังไงฮะในเรื่องของที่เขาเสนออันนี้เสนอไปแล้วใช่ไหม เสนอไปแล้วนะฮะก็โครงการอันนี้ก็ นั่นไป